โอ้โหใสวิ้งเลยนะครับท่าน เป็นเหรียญที่ระลึกอีกวาระหนึ่งครับท่าน ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญที่ระลึกองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกเป็นเหรียญ20 บาทครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามมากครับ เป็นเหรียญที่ระลึกแบบนี้ดูสิครับท่าน ว่าเงาวับสวยงามขนาดไหนผมเพิ่งแกะออกจากกล่องมาเมื่อกี้นะครับท่าน นี่ครับ มีเพื่อนสปป.ลาวเขาเอามาให้ผมครับ ทีแรกเขาจะให้ผมซื้อ250 บาท แต่ไปไปมามาผมซื้อแค่100เดียวเองครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันครับ เขาบอกว่าเขาก็มีครับแบบนี้ครับ สวยงามมาก ผมเห็นผมก็ชอบเลยครับ ผมเลยซื้อเขามาครับ เพื่อที่มาเก็บบัตรสะสมของผมไว้ แล้วก็ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูนะครับท่าน นี่ครับดูบรมรูปพระองค์ท่านครับ เบื้องหน้า นี่ครับ สวยงามขนาดไหนครับ นี่เป็นสีเงินทนล้วนเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ อยู่ด้านล่างสุดนี้นะครับท่าน แล้วมาดูกรอบเฟืองครับเนี่ย สวยงามไม่เบาครับกรอบเฟืองครับ โอ้โหแบบนี้น่าเก็บสะสมมากนะครับ เนี่ย ถ้าใครมีไม่ธรรมดาเลยนะครับ แบบนี้ครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับ การเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับท่านนี่ครับ การเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ข้างบนนะครับท่านส่วนตรงกลางคือ 20 บาท แล้วก็ 20 บาทเช่นกันด้านหลังนะครับท่าน แล้วก็ด้านล่างคือ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2558 ครับท่าน แล้วก็ต่อมาคือประเทศไทยครับท่าน เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสม พูดตรงๆก็คือ แบบนี้มันหายากมากนะครับ นี่ครับผมแกะออกจากตลับครับ นี่คือตลับครับเนี่ย ถ้าผมจะใส่ก็จะใส่ไว้ในตลับแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ตลับใส่แบบนี้ครับท่านเนี่ยนี่ลงไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับใส่ตลับแบบนี้ครับ สวยงามขนาดไหนท่านคิดดูเองแล้วกัน แล้วผมก็จะปิดแนบลงไปครับเนี่ย นี่ครับปิ๊บเรียบร้อยครับเนี่ย เป็นตลับแบบนี้ครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ถ้ามีนะครับ แบบนี้ราคาที่ผมซื้อมา100 บาท แต่จริง ๆ แล้วผมไม่รู้ว่าแกจะขายเท่าไหร่เพราะมันเป็นเพื่อนผมครับ เพื่อนผมคนนี้มันก็ชอบเก็บสะสมเหรียญแต่ผมไปเจอพอดีผมก็เลยอยากได้ เพราะว่าผมจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูทุกท่านดูครับ ผมก็เลยได้มาครับในราคา100 บาท แต่เพื่อนผมมันจะขาย250 บาทพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นราคาจริงๆนะแบบนี้นะครับอาจารย์ผมยังไม่รู้ แต่ถ้าอาจารย์ผมรู้แล้วก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะราคาไปถึงไหนนะครับ